แม่อ้อมขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านได้ส่งอาหารมาให้แม่อ้อมกับแม่เอ๋ทั้งหมดอ่ะลังนึงเนี่ยนะคะก็คือสิบถุงถุงหนึ่งสองกิโลก็บ้านแม่อ้อมมันมีน้อยตัวนะคะแม่อ้อมก็จะเก็บไว้แค่สองถุงแล้วที่อีกแปดถุงแม่อ้อมก็จะไปให้แม่เอ๋นะคะแล้วก็ชามอาหารเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมก็จะเก็บไว้อันนึงที่เหลือแม่อ้อมก็จะไปให้แม่เอ๋ทั้งหมดแม่อ้อมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะที่ได้ส่งอาหารมาให้เด็กๆบ้านแม่อ้อมกับแม่เอ๋อะค่ะ
ของเล่น ของเล่นนะคะ ทีนี้ไอ้ไอเนี่ยไอไอที่ลับเล็บเนี่ยไม่รู้ว่าใครฉี่เหม็นหึงเลย น่าจะเป็นในนักรบนะ ของเล่นนี่ปลาหนูนะคะ ไหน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 จะจับโทรศัพท์แม่ รู้ว่าแม่อ้อมอยู่ในห้องนี้รู้ ได้ยินเสียง แม่อ้อมก็จะนั่งบ่นกับกระต่ายอยู่ในห้องนี้แหละนั่งพูดคนเดียวอยู่ในห้องนี้แหละก็จะได้ยินเสียง ก็จะรู้ ก็จะไปไปมามานอนอยู่แถวๆนี้แหละค่ะพอเช้าขึ้นมาแม่อ้อมก็เห็นของเล่นกระจัดกระจายเนี่ย แม่อ้อมก็เห็นของเล่นกระจัดกระจายนี่แหละ เนี่ยรับเล็บ รับปะเล็บอะ รับปะเล็บอะ หืม หืม อือหืออือหืออือหือ ทำไม รู้ว่าแม่จับโทรศัพท์ เนี่ยปึ๊ด ข้าวเนี่ยนะคะพี่ฝนน่ะ มาขโมยกินไปรอบหนึ่งแล้ว รอบนั้นน่ะมันจะเป็นชามมิเนียมแล้วคือเอาหล่นลงมากองกับข้างล่างเลย แล้วทีนี้แม่อ้อมวางชามน้ำไว้มันเล็กไงคะเป็นมันเป็นกล่อง ก็เอียงแล้วก็ขโมยกินหล่นลงมาเลอะเทอะหมดเลย ใต้เก้าอี้ใต้ม้าหินเนี่ยหมดเลยอ่ะ อืม ทีเนี้ยในเมื่อจานมันในเมื่อถ้วยมันเลอะแล้วเพราะพี่ฝนเลียเลยเรียบแม่อ้อมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นไอ้ถ้วยตัวนี้ให้ มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้ แล้วกินก็ต้องกินเหมือนของในบ้านด้วยนะ แล้วทีนี้ตรงนี้มันไม่ได้ปื๊ดคนเดียวไงมันหลายตัว เอาอาหารแมวจรไปตั้งไว้ข้างนอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยกินค่ะของเหลือ ไม่ค่อยกินกันแม่อ้อมก็เลยต้องเอามาตั้งไว้ในนี้ดีกว่า เพราะว่าจะมีเจ้าปื๊ดเจ้าเอีย แล้วก็ไอ้คอร์ดตอนนี้นักรบก็รู้ด้วย นักรบก็มากินด้วย เมื่อกลางวันก็มากินกินเยอะมาก ทีนี้แม่อ้อมเดินขับมอเตอร์ไซค์มานั่นแหละ ขับมอเตอร์ไซค์มาทีเนี้ย ก็ค่อยๆเดินแม่อ้อมต้องค่อยๆเดินเข้ามา ไม่ให้มันกลัว ก็นั่งกินของมันบนนี้แหละค่ะกินหมดเลยกินแบบกินเก่งมาก ปื๊ด โอ้ย <laughs> นั่งหน้าดำมองเห็นตาไปแล้วค่ะ โอ้ยแม่อ้อมไป ดูไอ้น้ำตาลแล้วแม่อ้อมสงสารน้ำตาลมากเลย พูดจริงๆ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมต้องเอาหาถ้วยไปเปลี่ยนให้ใหม่ จริงๆแม่อ้อมเอาถ้วยแบบนี้ให้ไปใบหนึ่งนะ ก็ไม่ได้ให้กิน เสร็จแล้วก็ให้เป็นกล่อง เป็นกล่องข้าวอะค่ะ อ่ะ เป็นกล่องข้าวก็แบบสกปรกมากเนี่ย แม่อ้อมไปดูแลหลายวันแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยน้ำตาลมันจะทำทรายหกไปบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมจะเอาไปเปลี่ยนให้มันใหม่ แล้วที่ตักทรายแม่อ้อมก็เป็นคนเอาไปให้สองรอบละ ไปให้สองอันละ แล้วก็ทรายก็เอาไปเติมให้ด้วย เพราะว่าพอดีทรายของเจ้า เอ่อ เบลล่ามันอยู่ไงคะ แม่อ้อมก็เลยเอาไปใส่ให้ ใส่ให้เจ้าน้ำตาล ก็เลยนั่นน่ะ สงสารก็สงสารนะ อ้อมไม่ไม่อยากเล่นกับมันนะ ไม่กล้าเล่น เพราะเล่นแล้วมันเล่นแรงไง อ้อมก็เลยแบบไม่ไม่เอื้อมมือไปจับอะนะ ถ้าจะจับก็คือปิดกรงแล้วค่อยจับ ถ้าเกิดเอามือเข้าไปแบบ จะแบบกอดแขนแล้วก็จะแบบกัดแล้วก็แบบตะปบจนแน่นเลยอย่างเงี้ยมันเจ็บไง แม่อ้อมก็เลยไม่ไม่เล่นกับมัน ทั้งที่ก็สงสารนะ แม่อ้อมก็เลยแบบแค่ลูบๆหัวมันตอนตอนที่แบบออกมานอกกรงแล้วเอามือไปเขี่ยๆหัวมันแค่นั้นน่ะ มันหน้าตามันน่ารักนะ แล้วก็สีมันก็สวยด้วยอะ แต่มันถามว่ามันสบายเหมือนปื๊ดไหม อ้อมน้อมว่าปื๊ดปื๊ด ปื๊ดดีกว่าเยอะค่ะ ปื๊ดมีความสุขกว่าเยอะ เอางี้ดีกว่า เพราะว่าปื๊ดได้ที่ฉีดวัคซีนด้วยนะ ได้ฉีดวัคซีนด้วย แล้วก็แม่อ้อมก็หยอดเห็บหมัดให้ แล้วก็กินยาถ่ายพยาธิ คือปื๊ดมันครบสูตรไง ถึงมันจะเป็นแมวจรอย่างนี้ก็เหอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปื๊ดมันก็เก่ง คือมันเดินไปเดินมาของมันนะมันไม่เป็นอะไร อย่างเงี้ย แล้วเมื่อตอนหัวค่ำ น้องฟ้าค่ะร้องจะออกมาแม่อ้อมอุ้มออกมา เห็นเจ้าปื๊ดจะลงไปแล้วตัวเองก็ตัวใหญ่กว่าเจ้าปื๊ด แล้วทีนี้ถ้าเกิดลงเนี่ย คือเตรียมดิ้นแล้วจะลง เจ้าปื๊ดก็มาดมตูด แม่อ้อมก็เลยต้องอุ้มกลับเข้าไป คราวที่แล้วก็ไปจุ๊บน้องฟ้าทิ้งละ แม่อ้อมก็ต้องอุ้มกลับ คราวนี้มาดมตูดน้องฟ้าแล้วแม่อ้อมก็แบบ ไอเอียมาพอดีไง ไอเอียมาพอดีแต่ฟ้ามันก็ไม่อะไรหรอก แต่แม่อ้อมก็ไม่อยาก ไม่อยากปล่อยฟ้าลงไง มันไม่ได้ กลัวฟ้าก็จะกระโดดไป แต่ถ้าออกจากบ้านไปเป็นเรื่องเลยอะ ไปคือเตลิดเลยนะ จับไม่ได้เลยนะคะ คือไม่ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นต้องคอยระวังมากๆ แล้วแม่อ้อมก็ไม่ได้มีสายจูงกับมีเสื้อด้วยไง นอนแต่งตัวตรงเนี้ย อ่ะ เจ้าปื๊ด แม่จะไปให้ย่าพี่ต่ายก่อนนะ เดี๋ยวแม่ออกมาใหม่นะ ยังไม่ไปเลยค่ะ นอนอยู่ที่เดิม นอนอยู่ข้างม้าหิน ไม่มีใครมาเล่นเป็นเพื่อนค่ะ เอียก็ไม่มา ฮะ นอนอยู่ที่เดิม ของเล่นไม่ได้มีแค่ที่เห็นนะคะ มีในนี้มีอีก มีฟุตบอล ซอกฟุตบอลอีกสองลูก แล้วก็มีหนู มีในนี้ค่ะ มีอีกของเล่นน่ะ บางทีก็แล้วแต่ก็ไปควักมา แต่เหม็นมากเลยไอเนี่ย เหม็นมากเลย อ่ะ ไปกินอาหารแล้ว อยู่ตัวเดียวเนี่ยค่ะ เมื่อกลางวันไม่รู้ไปไหนมา นอนทั้งวันพอตื่นพอกลางคืนนี่ตาโตเป็นอะไรเลย กลางคืนเนี่ยตาเนี่ยลุกวาวเลยกลางคืนเนี่ยฮะ กลางคืนเนี่ยตาลุกวาวเลยเหรอฮะ ฮะ หาปื๊ด ฮะ ตา สอดส่องหาจิ้งจกค่ะไม่มีอะไรหรอก จะปิดไฟแล้วไม่ให้เห็นจิ้งจกแล้วตีจิ้งจกไม่ได้ มานั่งกินข้าวกลางวันเที่ยงค่ะ แม่อ้อมบอกเลยนะว่าเช็ดหูไอ้ปื๊ดออกมาเนี่ยนะ หูมันเนี่ยยังไม่ดำเท่าเบลเลย หูไอ้ปื๊ดนี่แบบนิดเดียวเองอะเลอะนิดเดียวเองอะไอ้ปื๊ดยังสะอาดกว่าเบลอีกอะเออ เมื่อเช้ากินไปแล้วค่ะมื้อเช้านี่มื้อกลางวันมากิน เมื่อกี้จะนอนกิ้งนอนเกือกพี่ฝนฉี่ตรงนี้ไว้เต็มเลยแม่อ้อมเพิ่งล้าง สะอาดกว่าเยอะแยะกินแล้วกินน้ำด้วยนะไม่ใช่ไม่กินน้ำนะรู้เปล่า น่ะเห็นไหม เมื่อกี้แม่อ้อมจับ เมื่อกี้แม่อ้อมจับคอมันแรงไปหน่อย มือเป็นคนมือหนักไง เอาเอาเอา อะไรล่ะลูก มีน้ำมูกหน่อยๆค่ะแล้วก็ แค่เขาแค่แม่อ้อมเลยจับกินยาซะ จับป้อนยาไปซะค่ะ กินไปเลย มีน้ำมูกหน่อยๆไม่รู้ว่ามันมันเป็นหวัดแดดหรืออะไรตรงนี้ทีนี้ตรงนี้แม่อ้อมเทน้ำไปมันเย็นมันก็เลยนั่ง